คุยกับลูกหน่อยสิเออ
เออเออ
เออ เหรอ เหรอ้
โอ
น้องกี้โมเนาะ
โอ้โห
อืม
โอ
น้องปิ้น้โมอะไรอ่ะฮะ ฮะ โมอะไรอ่ะ ฮะ โมอะไรอ่ะเนี่ย เออ
เนาะ เนาะ นะลูก น้องเป็นเด็กดีนะ นะลูกนะเออน้องอย่าดื้อนะลูก อืมน้องดื้อให้แม่อุ้มตามบ่อยๆอ่ะแม่ไม่ได้ทำงานนะลูกนะอืม เนาะ โอ้แม่ไม่ได้ว่าลูก อืม อืมเหมือนจะรู้อืม อืม
2 ชั่วโมงกว่า เหรออ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใครอ่ะ ฮะใครอ่ะฮะใครอ่ะโอ้ใครอ่ะ
อืม
หืมใครอ่ะอ๋อ อืม
อืม
จับแบบนี้ อ่า ก็จะจับลูกยืน เอออันยืนก่อนยืนก่อนยืนยืนเอ้ยเออสูงขึ้นนิดนึงเออ เออได้โอเคโอ้โอ้กระโดดกระโดดละเออชอบกระโดดละเออ จ้าจ้าจ้า ครับอ่ะ อันหนึ่งสองจ้ำอันหนึ่งสองจ้ำอันหนึ่งสองจ้ำหนึ่งสองจ้ำ
นี่ สนุกอะเนาะ
หนึ่งสองจ้ำหนึ่งสองจ้ำ
อ่า
สองจ้ำหนึ่งสองจ้ำ
อ่า
หนึ่งสองจ้ำนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ไหนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ไม่เอาละ
จ้ะ
เออไม่เอาแล้ว
อ่ะ
สวัสดีครับก่อน
เออ
เออเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับน้องปริ๊นซ์สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับเอาลงมาหน่อย สวัสดีครับมา เออ ไม่เอาละ จับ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  อ่ะ